ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้กุ้งที่จับมาจากกระชังที่เลี้ยงสดๆกันไว้เมื่อกี้นะคะคุณโอค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และจากนี้เราจะทำยังไงต่อคะเนี่ย
แล้วก็จะมีผ่าตัวกุ้งนะคะเพื่อนำเนื้อ
ค่ะ
ค่ะเพื่อแล่เนื้อนะคะ แกะเนื้อ
จะเห็นว่าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะจะเห็นว่า
ค่ะ เนื้อจะใส
เนื้อเขาจะใส
ใสเป็นแก้วเลยนะคะ
ใสเป็นแก้วเลยค่ะแล้วก็จะมีเป็นอันนี้คือเป็น
มันกุ้งค่ะ
มันเนาะมันกุ้ง
มันกุ้ง
ค่ะ
วันนี้เราทานเนื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวมันกุ้งตัวกุ้งไปทำข้าวต้มหรือต้มยำได้ค่ะต้มยำกุ้งมังกร
ก็คือในเนื้อหนึ่งตัวเนี่ยค่ะสามารถนำไปทำหลายเมนูได้ด้วยใช่ไหมคะเป็นข้าวต้มก็ได้หรือเป็น
ใช่ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะข้าวต้มได้
เอาไปผัดเอาไปทำเป็นส่วนประกอบอาหารอื่นได้อีก
ได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ค่ะนอกจากจะรับประทานสดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วจากนี้เราก็ทำไงต่อคะเนี่ย
แกะเนื้อแล่เนื้อค่ะ
การ แกะเนื้อออกจากเปลือกกุ้ง
ตัวกุ้งนะคะ
ค่ะ
จะแกะยากนิดนึง
ก็คือจะสังเกตว่าเนื้อเขาจะ เหนียวเหนียวติดเปลือกไปหน่อยเพราะว่าเป็นกุ้งสด
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้ากุ้งสดเนี่ยจะเนื้อเขาจะติดเปลือก
ค่ะ ติดเปลือกต้องชำนาญ
ก็ต้อง ค่ะ
แกะยากนิดนึง แล้วเราจะได้เนื้อมาเป็นตัวกุ้งเลยนะคะเป็นเนื้อกุ้งมาเป็นชิ้น นี่ค่ะ
เนี่ยค่ะก็จะเนี่ยนะคะ
เนื้อกุ้งค่ะ
แล้วก็คือเดี๋ยวเราก็จะไป
ค่ะเราจะเอาตัวกุ้งวางไว้บนจานนะคะ
วางไว้บน ค่ะ อันนี้ก็คือเราเสิร์ฟกันทั้งแบบตัวแบบนี้เลยใช่ไหมคะแล้วก็เนื้อ
เป็นตัวเลยค่ะแล้วเราจะแล่เนื้อค่ะแล่เนื้อกุ้งนะคะเราจะเสิร์ฟเป็นตัวค่ะ
ใส่ลงไป ก็คือหั่น เพื่อที่จะให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะให้ทานง่าย
หั่นเป็นชิ้น พอดีคำใช่ค่ะ
ก็คือเมนูนี้ก็จะทานคู่กับชุดวาซาบิ
ใช่ค่ะ
นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือเมนูกุ้งมังกรซาซิมิจากร้านแพครูวิทย์ค่ะ
ค่ะ
นี่หน้าตาน่ารับประทานนะคะคุณผู้ชมค่ะ